อืม สูตรนี้เป็นสูตรที่เราเรียกกันว่าสูตร หนึ่ง สอง สามฮะ โอเคน่าจะเห็นชัดเจน ทำยังไงต้องทำอะไร แล้วทำยังไงแล้วจะได้เงินมาแบบไหน มันจะใช่งานที่เหมาะกับพี่หรือเปล่าผมไม่รู้ ไม่รู้เลย แล้วแต่พี่เลยพี่จะทำหรือไม่ทำก็เรื่องของพี่หนี้สินของพี่ไม่ใช่หนี้สินของผม ผมหมดหนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเออแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนที่ได้ฟัง จะต้องมาทำด้วยกันไม่ผมมีหน้าที่โฆษณาผมไม่สนหรอกว่าพี่จะซื้อหรือเปล่า เหมือนที่โฆษณามันยิงในทีวีอ่ะปึ้ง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 เขาไม่สนหรอกครับว่าพี่จะซื้อไหมเขามีหน้าที่โฆษณาเขาก็จะโฆษณาไปเรื่อยๆครับแล้วตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่นี้อยู่คราวนี้เข้าสูตรกันเลยครับวันนี้จะไม่เยินเยอะละนะฮะสูตรนี้เรียกว่าสูตรหนึ่ง สอง สาม นะฮะสูตรหนึ่ง สอง สาม จริงๆมีแค่นี้แหละถ้าอยากจะได้เงินที่นี่นะ เออสูตรแม่งมีแค่นี้แหละมันคือมันคือบริษัทเครือข่ายเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปคิดดีไซน์ตีลังกาคิดมันมาง่ายๆซื่อๆตรงๆเลยนะฮะ สูตรหนึ่ง สอง สามแทนที่ด้วยภาษาไทยว่าสูตรเริ่มทำตาม นะครับสูตรเริ่มทำตามถ้าเกิดคุณพูดคำว่าเริ่มทำตามได้คุณเข้าใจคำว่าเริ่มทำตาม เชื่อเถอะครับคุณประสบความสำเร็จเหมือนพวกเราได้แน่คุณอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นวันละสี่ร้อยวันละสี่ร้อยวันละสี่พัน วันละสี่หมื่นไม่รู้ครับ แต่มันมีอยู่แค่นี้เองครับคือแค่หนึ่ง สอง สามเริ่มทำตามโอเคป่ะ คราวนี้ฮะในสูตรเริ่มทำตามกราบขออภัยพี่ๆน้องๆทุกคนที่พิมพ์เข้ามาผมผมไม่ได้ไม่ได้ทักทายแบบอ่านข้อความนะแต่ผมอ่านอยู่นะอ่าแต่ว่าไม่ได้ออกเสียงขึ้นมาเฉยๆจะได้ตรงนี้จะได้จบเร็วๆสูตรเริ่มทำตามทำยังไงครับรู้สามข้อนี้ให้ได้ครับ ดูบนหน้าจอตัวเองเลยจ้ะ ข้อที่หนึ่งครับ เริ่มด้วยการเลือกซื้อสินค้าผมแนะนำไซส์ L ไซส์ L คือที่อะไรคุณยศ <laughs> คือมันจะเหมือนเสื้อฮะมันจะเหมือนเสื้อไซส์เล็กเรียกว่า เอ็กซ์ เอส แล้วก็ไซส์ S แล้วก็ไซส์ L ที่นี่จะมีให้เลือกสามไซส์นะครับ เอ็กซ์ เอส S แล้วก็ L ไซส์ที่ราคาสูงที่สุดคือไซส์ L ทำไมยศนำเสนอไซส์ L เพราะมันมันปลดหนี้ได้เยอะดี <laughs> เออมันปลดหนี้ได้เยอะดีฮะ เราเป็นคนติสติสครับเราก็เลยเป็นไซส์ L ผมไปอ่านของใครมาไม่รู้เขาบอกเออเราเป็นคนติสติสหน่อยนะ ติสนี่ติสสินนักขนาด <laughs> เออกูก็เลยแนะนำไซส์ L ฮะนะเพราะว่าเป็นคนติสนะ เป็นคนติสนี่ติสสินนักขนาดนะเจ้าโอเคข้อที่สองครับหลังจากคุณเริ่มต้นเป็นผู้บริโภคได้ ผมไม่รู้ว่าคุณจะไปหาเงินมาเริ่มบริโภคได้ยังไงหรือคุณจะไม่เป็นก็เรื่องของคุณแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มได้แบบพวกเราข้อที่สองครับ ประชาสัมพันธ์ครับทำด้วยการประชาสัมพันธ์พี่จะประชาสัมพันธ์ออกไปกี่คนก็ได้ ฟังดีๆนะงานนี้ต้องชวนคน หากปกติชีวิตปกติของพี่ไม่ค่อยได้คุยกับคนไม่เหมาะกับงานนี้ แต่ถ้าชีวิตปกติของพี่ได้คุยกับมนุษย์ได้คุยกับคน พี่ทำงานนี้ได้ครับ เพราะพี่แค่เพิ่มเรื่องที่จะคุยกับเขาเท่านั้นเอง ประชาสัมพันธ์ออกไปสองคนครับ สองคน หรือจะสิบคนร้อยคนก็ตามแต่แต่ขอให้ไม่ต่ำกว่าสองคน โอเคป่ะ สองคนนะ ถ้าทำได้ทำเลย ผมออกมาไลฟ์ครั้งหนึ่งมีคนดูสดประมาณห้าร้อยมีคนดูย้อนหลังประมาณสามหมื่น ที่ผมไลฟ์เนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย พี่เชื่อไหม ถึง ถึงพี่จะไม่ทำแม่งมีคนอีกหลายร้อยหลายพันคนติดต่อมาสมัครเพราะฉะนั้นทำไมผมจึงพูดจาเหมือนกับไม่ง้อ เพราะตอนฟังสดมันแค่ห้าร้อยคนแต่ตอนดูย้อนหลังอ่ะแม่งสามหมื่นคน แล้วคนสามหมื่นคนในในคนสามหมื่นคนที่ดูย้อนหลังมีคนติดต่อมาสมัครอยู่ตลอดเวลามีคนติดต่อมาซื้อสินค้าตลอดเวลา ครับเพราะฉะนั้นผมจึงพูดเหมือนคนไม่ง้อใคร <laughs> ก็กูไม่ง้อจริงอ่ะไปกันต่อ สองคนฮะสองคนนะครับพี่จะพี่จะทำ ไลฟ์ Facebook พี่จะโพสต์เฟซพี่จะส่งไลน์พี่จะไปคุยกับเพื่อนทำอะไรก็ตามแต่ประชาสัมพันธ์ออกไปให้คนสองคนได้รู้จักครับแล้วก็ข้อที่สามครับ บนหน้าจอเลยตามฮะ ตามให้คนสองคนที่พี่ไปได้มาเนี่ย ที่พี่ไปไปเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังที่พี่ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ให้เขาฟัง ตามให้คนสองคนนี้เขามาเริ่ม ด้วยการ